แต่ว่ามันเกิดยากอยู่นะ คัมภีร์มันหายากนะ ยาก น่าจะยากกว่า Blade Master ด้วย มาเริ่มกันที่ skill แรก อันนี้ก็ไม่มีอะไร มีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เหมือน Blade Master เลย พุ่งใส่แล้วจะวิ่งเร็ว ก็เอาไว้วิ่งหนี หนีตีน วิ่งธรรมดาเร็วกว่าชาวบ้านเขา <laughs> นั่นแหละคือผมหนีตีนเร็วเพราะไอ้ skill นี้แหละทุกคน <laughs> แล้วก็อันนี้เพิ่มความเสียหายปกติ แล้วเราใช้เนี่ยปั่นหมุนออกมาอีก มันจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อีก 40% ก็วิ่งออกมาได้ อันนี้เพิ่ม damage ก็ boost damage ต้นอีก 10% เหมือน Blade Master แล้วก็นี่ครับคัมภีร์หลบ CC ได้ นี่ครับมอบเอฟเฟกต์ต้าน จำกัดการเคลื่อนไหวแก่ผู้ใช้ คือปกติมันปั่นอ่ะ มันจะ cooldown 4 ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันเขียนว่าเพิ่มขึ้น 4 วิ ก็แปลว่าทุกๆ 8 วิ เราจะต้านสถานะเคลื่อนไหวได้ ก็คือกัน stun กันล้มแบบพอเขาโยน stun โยนล้มมาหรือ stun เรามาแล้วก็ปั่น มันจะกันในช่วงเวลาเราปั่นก็คือ 1.5 วิ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปเลยครับ 5 ครั้ง Blade Master 3 ครั้ง แต่ว่า Blade Master หากับดันธรรมดา แต่ว่าอันเนี้ยหาในดันวีมันหายากกว่า ซึ่งมันก็จะเกิดยากกว่า แต่ว่ามันจะตรงเนี้ยมันจะมาเปลี่ยนเป็นตรงนี้แทน คุณจะได้ skill อมตะ อันเนี้ยมี2 skill ก็คืออมตะตรงนี้ที่ได้จากเหล่าทัพใช้แล้วติดอมตะ แล้วก็อันนี้เหมือน5แฉก มีอมตะ2 skill แล้วใช่ไหม แล้วก็มีอมตะนี้อีก5ใช่ไหม late game สมมุติว่าคุณมีคัมภีร์ครบทุกอัน คุณสามารถใช้นี้หลบ skill ได้ หลบ skill ได้2 skill ใช่ไหม ปั่นหมุนหลบ CC ได้ เมื่อคุณต้องการเข้าชาร์จ buff skill นี้ป้องกัน5ฮิต นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ 5 ฮิต ถ้าเทียบกับอาชีพที่แบบเป็นฮิตน้อยๆอ่ะ อย่างเช่นกังฟู คัมภีร์สร้างได้มีอะไรมั่งครับ สร้างได้ทุกอันแล้วครับตอนเนี้ย แต่ว่าใช้เยอะมาก ดูดิ มันสร้างได้นะเนี่ย 50 อมตะ 50 วชิระ อันนี้เหมือน Blade Master เลยครับ มีสายฟ้าลงมา 200 เดาะเดาะ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้คัมภีร์ม่วงอีกคัมภีร์หนึ่ง อันนี้ซื้อจากเหล่าทัพ ได้ง่ายปะ โอ้โห มียก3 skill มันจะเกิดพอๆเหมือนกับกังฟูเลย คือกลางเกมอ่ะ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากลางเกม คือมันจะมีคัมภีร์ที่แบบป่วนเอาเรื่องอยู่กับกลางเกม ก็คือจะมี CC 3 skill มีอมตะ2 skill ที่ได้ไม่ยากมากเกินไป ก็คือกังฟูมันจะมี3อะไรบ้าง ก็มี stun ของอันนี้เปิด air combo กังฟูนะ แล้วก็มีท่าพุ่งของมันน่ะ ที่พุ่งโดดใส่อะ โดดใส่ติดล้ม 1 skill แล้วก็ท่าสะดักขาของมันน่ะ สกัดขาท่าสุดท้ายของแถวอะไรสักอย่างอ่ะ มันจะเป็น3 skill เห็นปะซึ่ง Blade Dance ก็มี3 skill ถ้ามีคัมภีร์ครบ คัมภีร์มันจะได้พอๆกับกังฟูเลย แล้วก็ อันนี้คัมภีร์นี้ เพิ่มปริมาณความเสียหายเฉยๆไม่มีอะไร อันนี้ก็ทำให้ล้ม แล้วก็อันนี้เป็นเจาะทะลุ PVP ธรรมดา ปกติ เปิด CC ทั่วไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็ลดข่มขวัญ โอเค ต่อไปที่ไม้ตายทุกคน มันบอกเพิ่มขึ้น 3.5 วิอะเวลาต่อเนื่องของดาบ มีดาบหมุนรอบตัวเราอะนานขึ้น อันเนี้ยมัน 4 วิ แต่ใน Blade Master อะมันน่าจะประมาณ 7 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด เหมือนจะเยอะกว่า มันก็เลยเปลี่ยนปรับท่าเนี่ยเป็นเพิ่มเวลา น่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะใช่ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีครับ อันนี้เป็นเพิ่มอัตราแม่นยำ ปกติ Blade Master ถ้าฉีดดาบจะเป็นเมื่อฉีดแล้วจะทำให้ตัวเองถึกขึ้น 20 เปอร์หรือ 15 เปอร์นี่แหละ แล้วก็กัน CC ช่วงใช้ ulti ทุกตัวจะกัน CC แล้วก็ท่านี้ อันเนี้ย key หลักเหมือนกับ ท่าสายฟ้า เขตสายฟ้าที่สามารถทำ CC ได้ระหว่างเปิด ulti อันเนี้ยดึงศัตรูแล้วก็มึนงง 3 วิ เปรียบดังท่าล้มของเบส ติด stun 3 วิ อันนี้ก็ 0.5 วิ เปิดคัมภีร์จะลดความเร็วเคลื่อนที่ 15% อันนี้ก็ feel เหมือนฟอสเหมือนกรงน้ำแข็งฟอสที่ adapt มาจาก Blade Master มันจะมีประมาณเนี้ยทุกคนที่ผมเห็นเขาจะชอบใช้ step กันนะ เปิด 3 ก่อนปึ้งเข้า ulti ตีหุบแล้วก็มางัด เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะได้ damage จากดาบหมุนๆได้ด้วย แล้วคุณคิดสภาพว่าถ้ามีวชิระอีก ยืนอาบ damage ฟรีๆเลยถ้าสมมุติว่าศัตรูเขาหลบหนีไปหมดแล้ว ซึ่ง Blade Dance ก็จะมี skill CC อีก 2 skill ที่แบบเอาไว้ป่วนอ่ะ ก็คือจะทำมันมี skill ที่แบบเปิดจังหวะให้เขาต้องกดหลบหนีให้ได้ แล้วถ้าเขาหลบเมื่อไหร่อ่ะ แล้วถ้าคุณหลบ stun อันนี้เขาไม่ได้ แล้วเขาเข้า ulti แล้วแบบมาเงี้ย แล้วคิดสภาพว่ามีอันนี้อีกนะ ใช้เนี่ย ติด stun ปุ๊บ 3 วิออก ulti มา air combo อาบวชิระ เงื่อนไขของการ ulti อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ของ air combo มันคือติด stun ใช่ไหมทุกคน มึนงง เห็นปะ keyword คำว่ามึนงง คือมึนงงก็คือท่านี้สามารถทำมึนงงได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราหุบ ulti จะสามารถมางัด air combo ต่อได้ แต่ว่า Blade Master จะทำไม่ได้ เพราะว่า Blade Master มันเป็นล่วงล้ม combo ใหญ่ถ้าฝึกดีๆเนี่ยผมว่าเจ็บอาจจับตายได้เลยถ้า late game มองภาพออกยัง มองภาพออกยังทำไมผมถึงรีบเปลี่ยนเป็น Blade Dance อย่างไวที่แบบว่า Blade Master ผมเท เพราะว่าถ้าสายฟ้ามันเป็นล่วงล้ม มันต่อ combo ไม่ได้ พอมันใช้ล่วงล้มเสร็จมันจะหุบมาต่อ combo ไม่ได้ การที่เขาจะต่อ combo ได้ก็คือหุบ ulti มาแล้วก็ต้องมา stun ข้างนอกอีกทีนึง แล้วถึงมา air combo ได้ นี่ skill ยั่วยุมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ทุกคนต้องฟังเสียงดีๆ เดี๋ยวผมเร่งเสียงให้ดังๆ มันจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นที่มอนด้วยนะ
เฮ้ย งาน
มันจะแบบตกใจว่าเฮ้ย
งานเข้าแล้วว่ะ
โดนยั่วยุ เนี่ยเห็นปะ
เข้าตัวไม่ได้เลยเนาะ
ก็คือเวลาพุ่งใส่อะมอนมันจะมองเรา3วิหรือ5วินี่แหละ
เข้าตัว
เท่าไหร่วะ 5วิทุกคน มันจะติดเครื่องหมายแบบตกใจแบบเฮ้ยอะไรวะ เนี่ยติ้งเห็นไหมได้ยินเสียงปะมันจะมีเต้งก็คือนั่นแหละยั่วยุ เอาไว้ใช้กับมอนนะครับ กับคนเหมือนจะใช้ยาก ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเป้ากับคนได้ไหมแต่ก็นั่นแหละครับ มันเอาไว้ล่อตีน ปกติมันจะไม่มีเห็นปะ เห็นไหมไม่มี ถ้าไม่ได้ใส่ โอเค หมด